นับถอยหลัง ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุด
ห้าเลยนะ
ออกสี่ สาม สอง หนึ่ง จุด
ช่วยกันนับแล้ว จุดเดียว ไปไหนแล้ว
แปด เจ็ด หก ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุด จรวดเข้า
สามสิบแปดจุดเก้า
ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง จุด
ไม่สูงไม่สูง
ไม่สูงครับไม่สูง
ไม่สูง
มาทางเรา
ไม่หล่นหล่น
ไปทางเต็นท์แล้ว